ขอโทษนะน้ำว้า คือ เราก็อยากบอกแกตรงๆแหละ แต่ก็กลัวแกไม่ฟังเราอีกอะ ก็เลยฝากคนอื่นมาบอก ทั้งหมดที่เราทำอะ เราก็ทำเพื่อวงเท่านั้นแหละ อยากให้วงมีห้องซ้อมดีๆ มีโปรดิวเซอร์เทพๆมาคุมวง
โอ๊ย ยุงแม่งน่ารำคาญ
แล้วก็ที่แกถามอะ ว่าถ้าพี่โชกุนไม่ใช่สกอร์เปียนเอ็ก เราจะได้เป็นเพื่อนกันไหมอะ เอาจริงๆแต่คิดดูแล้วอะ เราก็คงไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรอก
นี่แกจะพูดเพื่ออะไรวะ
ฟังเราให้จบก่อนดิ แต่พอเราได้มาเป็นเพื่อนกันอะ
จะดูจบไหมวะเนี่ย
เราก็ได้เข้าใจแกมากขึ้น
เวลาเห็นยอดฟอลมันเพิ่มขึ้นหรือเขาได้ไปออกงานโน้นงานนี้แม่งก็ดีใจแทนอะเหมือนมีคนเห็นคุณค่าในตัวเขาเหมือนที่เราเห็น
แต่ก็โคตรสนุกเลย เห็นสิ่งที่แกทุ่มเทให้พวกเรา เอาจริงๆอะ ตอนนั้นมันโคตรเหนื่อย ขอบคุณแกจริงๆนะน้ำว้า แกจะด่าจะว่าอะไรเราก็ได้นะ เพราะเราแม่งเห็นแก่ตัว โกหก เห็นแต่ผลประโยชน์อะ ด่าเราได้เต็มๆเลย เพราะเราแม่งผิดจริง แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากบอกเรื่องทั้งหมดนี้กับแกนะ เราโคตรอยากบอกแกเลย แต่เรากลัวแกมาเสียใจแบบนี้ไง ถ้าแกอยากเลิกเป็นเพื่อนกับเราจริงๆ เราก็คง รู้สึกเสียใจมากๆอ่ะ ขอโทษจริงๆนะน้ำว้า
ขอบคุณแกเหมือนกันที่ยอมมาพูดตรงๆอะ แต่มันไม่ต้องถึงกับขนาดตัดเพื่อนหรอก
งั้นแกยกโทษเราได้ไหม
อืม
หายงอนแน่นะ
เออ
ไม่เชื่อต้องพิสูจน์ก่อน ตบ ตบแปะแปะงอ
รู้ได้ไงเนี่ย ไอ้หนน <laughs> ก็อยากช่วยอ่ะ ขอลูกมันก็ดีๆกันได้แล้วเนี่ย
เย้ ดีกันแล้ว
เย้ กูได้แดกแล้ว กิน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 ไปให้หมดเลยอ่ะกินผักไหมกินผักไหม เอาไหม เซ็งหมดแล้วเนี่ยเซ็งหมดแล้วเนี่ย
จะส่งความรักไปลอยรอบๆใจเธอเป็นเหมือน